มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ใช่คนดีอย่างที่คิด ริวอาทิตย์เจอเพื่อนเผยวีรกรรม เอาซองกฐินพระมาใช้เอง ขโมยทอง ขโมยพระมาขาย จากกรณีอดีตนักแสดงชื่อดัง ริวอาทิตย์ในวัย 45 ปีได้ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายของมือสองตลาดนัดข้างทางแห่งหนึ่ง ที่ผ่านมาเคยไม่มีบ้านอยู่ บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊มน้ำมัน และนอนข้างถนน นอกจากนี้ยังต้องหาเงินมารักษาอาการไบโพล่ามาร่วม 10 ปีอยู่อีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ริวอาทิตย์เองเคยโพสต์ภาพตัวเองนอนข้างถนนสภาพน่าสงสารในเพจ Facebook ส่วนตัว โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นบอกว่านอนทั้งคืนยุงกัดด้วย อีกทั้งเคยไลฟ์ตัวเองหาที่นอนตามข้างถนน เขียนข้อความว่าหาที่นอนคืนนี้เรามันคนไร้บ้าน อย่างไรก็ตามนะคะ เหล่าเพื่อนดาราได้ส่งของมาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากรวมถึงเป้ยปานวาดที่ส่งของให้นำไปต่อยอดไปขาย และนิกกี้เองก็ได้ประกาศตามหาเพื่อช่วยเหลือในการหางานให้นั่นเองค่ะ แต่ว่าล่าสุดมีคนออกมาเผยว่าเรื่องราวที่ริวพูดคือการสร้างคอนเทนต์นะคะ โดยใน Facebook ของริวได้แชร์โพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาระบุว่าช่วงหนึ่งของข้อความระบุนะคะ บอกว่าตอนบวชล่าสุดก็อยู่วัดไม่ได้ จนต้องเข้ากทม.มาถอดผ้าเหลือง หลังจากนั้นยังเอาซองกฐินไปแจก และเอาเงินในซองมาใช้เอง เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอีกก็ไปขโมยของขโมยพระของเขา ซึ่งก็มีทองด้วย นี่เหรอคนดีน่าสงสาร เตือนก็ไม่ฟังแล้วนะ พูดด้วยก็ไม่ฟัง เอาเลยเอาให้สุด เรื่องพวกนี้เยอะอยู่นะ ส่วนเรื่องราวดังกล่าวจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ